อ่า
วันนี้กล่องนี้จะแพ็คส่งไปที่ไหนคะ
อ่าอันนี้ไปนครปฐมนะครับ มีสั่งพริกแกงเผ็ดสงาดห้ากิโลกรัม แล้วก็มีพริกแกงเขียวหวานสามกิโลนะครับ นี่แล้วก็มีกะปิจาก จังหวัดตราดนะครับสามกระปุกนะครับ แล้วก็มีอ่าหน่อสับปะรดห้าแพ็คอันนี้ อันนี้กล่องนี้เป็นนครปฐมครับ
นี้ก็จะเป็นจัดส่งผ่านรถห้องเย็นนะคะ เดี๋ยวรถห้องเย็นก็จะมาเข้ารับที่ร้านค่ะ อีกกล่องจะไปไหนคะ
อันนี้ส่งไปจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี้เราแพ็คแล้วเป็นเนื้อกวางแล้วก็ลูกค้าขอแบ่งหมูป่าไปโลนึงครับ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดสงาดห้าร้อยกรัมนะครับหนึ่งกระปุก แล้วก็มีหน่อสับปะรดห้าแพ็ค หน่อสับปะรดกระวาน พริกแกงเผ็ดสงาดชุดแกงป่าแสนตุ้งนะครับสั่งได้เลยนะครับครบจบในในที่เดียวเลยครับ
สินค้าของทางร้านจัดส่งทุกวันนะคะ ตอนเช้าจะเป็นรถห้องเย็นนะคะ มาเข้ารับที่ร้าน แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นจัดส่งขนส่งแฟลชขนส่งไปรษณีย์ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ขนส่งแบบไหน ตอนนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพนักงานขนส่งรถห้องเย็นเข้ารับค่ะ